สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดซุผู้ซุคนพี่น้องเอ๋ย สบายดี ผู้ที่เข้ามารับชมพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ชุมเฮาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สองช่อง ช่องน้องน้ำแล้วก็ช่องบ่าวดาวพี่น้อง ได้เข้ามาแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจน นั่นแหละร่ำรวยเงินทองพี่น้องเอ๋ยไป ไปเบิ่งนำกันพี่น้องสิเฮ็ดหยังกินมื้อนี้ ติดตามไปเบิ่งนำกัน น้องน้ำกำลังทำอะไร เราจะกินข้าวเที่ยงพี่น้องว่าตอนนี้มันก็ สิบสี่นาฬิกาแล้วพี่น้องบ่ได้เที่ยงเลย มันเลยมันเป็นบ่ายสองแล้ว ก็เลยสิพากันกินข้าวเลยแหละพี่น้องเอ้ยมาแต่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่บ่ชินกับอากาศลมแรง โพดอีหลีพี่น้องเอ้ย ลมลม เถียงนาน้อยจนสิปิ ตักไว้ให้เฒ่าแม่อันนี้เพราะว่าเพิ่นบ่กินผักคะเด้พี่น้องเราก็เลย
ที่จริงก็ไม่หดกินแล้วแหละผักมัน ฟ้าพี่น้องในซองผ้ามันนะ
คะ
แบบซุปๆเอาถ้วยมาให้นะ
น้องน้ำกำลังตักพี่น้องเอ้ย
มันอยากติดก้นหม้อด้วยนี่ ชิมก่อน อืม เอาไปเนี่ย กระปูจ้า โอเค อืม แซ่บอีกแล้ว
แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
ลมพัดมัน แห้งไปแล้ว
เด็กๆหลายพี่น้องก็เลย
มีสอง
ตักสองพา กินข้าว
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
สบายดีพี่
บวง
สบายดีปะลุง
น้อง
บวงกลุ่มกัน
มาเด้อพี่
หมู่
เด็ก
น้องเด้อกินข้าว
เฮาและสีเล็บนะ
ๆเด็กๆก็ฮอดยามกินพากันไปแหละพี่น้องเอ้ย
มาเด้ออีหมู
เล็บท่าสีเล็บ
น้องเนยลงเตียงมาค่ะ
ต้องเถียงนาเนาะ
ไปแล้วสองคนไปแล้วตามคน
พอขึ้นแทงกับปูหน่อยหอยให้เด้อ เออแข่งกับปูห้ามมาให้เฮาเด้อ
เออ
ปูห้ามได้สิ กับปูห้าม
มาเด้อพี่น้องเด้อ
กับปูห้าม
บอกกับปังแม่แม่ที่ไม่ใช่เมื่อไหร่วะ
กับปูห้ามดิ
ลงมาเตียงจังหน่อยขึ้นมาใหม่จงมาให้กินอยู่พี่น้องเลย
น่ะไอ้ดาวจะลองห้ามไหม จะลองห้ามแล้ว เดี๋ยวเขาจะยกเขาได้อยู่ว่ามาถ้ากินเล็บมาว่ะได้ ว่านี่เฮาใส่อันนั้นน้ำได้
บอกแต่คนงาม
โอ้ย ของแสบมา อ่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อแกงมาใหม่
อีหมูมาเด้อหมู มันกินตัวหนัง
อืมอืม ของเหียมันมันของพวก
ยำนะกับบ่ยำนะยำน้ำกับปลาหมดเอาบ่ปลากันมาแห้ง
อืมเขาหมัก
ไปดิน อืมฮะ
มันมากินนะ
อย่างเราหอบของงาติ
อืม
อืมใช่ปลาแดกเอามันเฮาเป็นอะไรแบบต่างกันอยู่บ่
เนี่ย อืม ถ้าถ้าจะเจ็บคอน้อยหนึ่งเขาเอิดเอิดไอ้น้ำไปที่ไม่น้ำอยู่
ปรับโครง
อ่ะ คือไปทาน ดอกนะ
มันจะได้ดอกเดียว
เจอก็เจอไกลๆเนาะ ก็หอยมาเบาไหลกู
ให้รู้แต่เดียวกับบ่เห็นนะ
เพราะเราไปเรื่องผักคะ
มักไว้ มามา
มีเขาไว้ใช้ปลาคา
เนอะ เป็นแบบได้ก็ได้
เอาไปหอมเนาะ
เอาค่ากับบ่หอมนะ
มันพ้นตรงห้ามาเสือแล้วมันบดกินเลย
บ่
หืม
เอามาถึงแล้ว
กินมันเบิดอ่ะ
ก็เอามาถึงอ่ะ
อืม
มาจะพ่อมาหรอ
บ่แม่นแต่
ให้ไปเอาสองเถื่อแล้ว
เขาคือหมักแห้ง
แต่ตอนนั้นน่ะ เบิดสองเถื่อเลย
บ่ใส่ทอดไข่ไปใส่บ่
อืมบ้าน มันเคย
ถ้ามาหุ่มเด้ คุยบ่
อุ้ยอันซ้ำ
มึงเผาน้ำมาอะไร
อีแม่น่ะเด้
อีนี่เนาะก่อน
อีแม่ทอดไข่
ขึ้นมาเลยขึ้นมา
เอาเอาใหม่เลยค่ะ
หมอเอาแล้ว
เพื่อนมาหมอ
มาค่ะตอนนั้น
ตาพันกิน
น้ำบ่อยาก
พันกินเถอะเพื่อน
แค่เป็นอย่างอืม
ต้มแห้งแบบนี้เนาะ
อืม เอา
โอ้ยไม่รอ
เพื่อนเขาน่ะบ่ได้เจ้งสุกิจสุกิจได้ไรเขาพาเลย แล้วมันสามารถได้ปอก
เพื่อนเถอะลูก
เจ้ามาเรื่อง
มาหนาลงให้หน้าเว้ย
เห็นงัวเห็นควาย
อืม
ถ้าเขากินหนาเป็นหน้ากัน
แกงไม่ให้ป้าไปแซ่บเนาะ
ต่างกัน
เนื้อนางเขาเห็นแซ่บตกนะ นางเขามันหวาน
มันหวานหวานเนาะมัน
อืม เพื่อนเราบ่ได้นางขาว ห้ามบ่มักเจาะ
ถ้าเราใหม่ถ้าเป็นหมัก
อืมเจาะเนาะ
อืมให้มันเอา
เล่นตั้งชั่วโมงเลย
มันแตกนะคุยบังอยู่
เอา อืม
นี่คือดินแตกเนาะ
อ่ะ ถ้ารำไหนซ้อเบิ่ง
ทำก็ทำ
อืม
อืม
ทำมาหมักก็
เขากดลงน้ำหักมันแหละนะ
เสาะแล้วบ่เสาะบ่ได้กินแล้ว
ต้องกดมาเนาะ
อืม
อืมถ้าบ่มัก
เอาไว้
สมุด อืม เขาเขาแบบเห็นแต่ไฟมันขึ้นมาแล้วคุดเอาอ่า
สอเอา ลำเขียวๆน่ะ คุณลงไปแล้วเจอหรอแล้ว
อืม
ลำเขียวๆน่ะ
อืมเขา
ลำเขียวลำใหม่น่ะคุณลงไปเจอหรอแล้ว
เราจะมาเอาเหมือนนะ งานเดือนเหมือนนะ
อืม หาหน่อไม้มันสิสอบไปหรอแล้วหาแต่ลำเขียวๆลำได้เขียวน่ะสอบ
เดี๋ยวเลย จอมันเขียวมันมีลำเขียวบอลสิตายไปแล้วก็ไป อืมว่าความน่าใส่หัวควร มีตายแบบ คนเจาะมันหลาย
ใส่ใส่พัวพัวน่ะแม่นบ่หรือไม่มึง
ฮะลงใหม่ที่บ้านเท่าเลยนะ
อืม คนบ่
คนหา
ขอโทษ
คนหาหลายเนาะ
เขาหามึงขาย ต่างเมื่อมันตกไปหมองมันนะ ต่างคำมันต่างย่อย
เดียวบ่ บ่ได้เลย
ตัวกลางกอ
อืม
ตรงมือ
ไปรถนะ ตัวกลางกอ ให้มันอยู่ที่เก่าแล้ว
ไปสิเห็น
ให้เล่นตัวกลางกอ ไปรุ่นนี้นะแล้วอ่ะแล้วเสียม ไปบักอืมได้ไปทางก็ไปแล้วนะ
ทาง
เอาจากเดียวอ่ะ ต้องเห็นกินเดียวจ่ายหมดอ่ะ ใส่พอดเดือน เสียแล้ว
อืม แม่ใหญ่ขึ้นมายับยับ
ล้างมือไว้
แล้วแต่มึง
มันก็มือ
เงยได้แถนะท้อง เงย เงยบ่ขึ้นบ่ อืม เงยยังบ่มา
ไปไปหาไปห้างสิ
อืมนางไก่เอื้อยมึง
ห้างหาไปเลย อืมไปนะ
นั่งก่อนเอ้ยแม่มาแล้ว
นางไก่เอื้อยมึงแล้ว
นี่
ไก่ที่เผานั่นพี่ที่เผา
เพ่เพ่
หมอเอื้อยเอื้อยลี
ไปทางก็เลย
ไว้ไว้ไว้อย่าดื้อแน่นั่งไว้
ยังก็เข็ม อืม อืมอาจจะยังนะ
บ่ได้ตัว
จะไม่เจาะ ยังจะตัดยังก็อีก
เออนั่งเลย
อืม
อืม
อืม ไปหามันที่เผา
ง่ายบัวห้าง อืม
จอมป่วนมาพอเพิ่มผู้หนึ่ง
อืม เรืออยู่บ่
เรือผู้หนึ่งพี่น้องเอ้ย
นี่ตัวนี้ มันไกลตัวน่ะ ไก่
ขาดน้องเนยที่นี่
ไม่ใช่ ฮะ
เนยเห็นยังอยู่เทียงบ่
มันกินเก่า
อืม
อืมหิวข้าวจัก
ก็ถามกินแกงมาใหม่ไปเทียงคือว่ากินต้มมาม่าไปแล้ว
อืม
กว่าได้หน่อยฮะ
เอาเลยได้กินเท
กินจิบกินจับไป
มึงไปถึงเที่ยงแล้วมันบ่
เออ ถ้าเดี๋ยวนี้ก็จะลามเป็น
อืมเป็นงามของเขาอืม
เอากินอ่ะ
ต้องไปผลส่วนก็ขึ้นมาก
อืม
หมอไปส่วนหน่อยแหละ
ขึ้นมาอยู่เดียว
ถ้าส่วนหนูได้ทำส่วนนะครับมาเด้อมากินนี่ไอ้ยังเด้อ
อืม
แบบเฮ้อ
อืม
มากินอะไรหรอก นี่นะ
มันตัวแม่ไหนมันนะ
เมื่อวานที่แกงมาใหม่ไป
เอาคือหลับ
ไม่ง่ายเผื่อไปหาใช่ป่ะเนาะ
ว่า
มันนี่ก็ไปคือกัน
อืม
มันไปหาแล้วใหม่
ไป
มันก็ห้ามไม่แกล้งบ่
อืม
เจ้าเจ๊แกงหน่อไม้อีกแล้วมันจะอยู่ผม
มามา
หืม
ต้มมาต้มนะ เออเนาะ
อืม
อืมกินนั่นทำทำง่าย
มันบ่ได้
มีจุจีด้วยเนาะ
ผักจีเนาะ
มันขึ้นอยู่ว่า
ก็เลยนั่งนั่งขยุยอยู่
บ่ถึงเรื่อง
มันขึ้นอยู่ว่าไปนะ
น่าเสียบ่
ไปไป ย่างเกลือกัน
หนาว
น้ำแห้งลมแห้งย่านไปเดียวเว้ยหมู่ก็บอกไปน้ำ เพื่อที่เตรียมของไว้เลยนะ
หมูบ่มักไปติ
นะคะที่ที่แม่ลูกเดียว
ลมมันแห้ง
อืมแห้งอีนี้
คุณเขาไปที่หมู
ถ้าตื่นมาเออตอนนั้นตอนขอสิแกะมาได้แม่
อืม
แมวขาไปนอนนะคะ ถ้านอนกอดแมวกับอัน ถ้ากันนอนเขานอนหนี เขาผมกับ อันที่บอกเรียนให้นอนนะ ท่าน นอนอยู่เพิ่ง
เมื่อวานนี่ไปให้น้ำใหม่นี่นะ
กับอีเดือนนะ
อืมได้พ่อแกงอยู่ให้พ่อแกงบ่ มีหยังแกงให้กินบ่
เนี่ยมาจนค่ำอะไรไปมา
อืม
เขาไปก็ไปมาเพราะ
มันไปอีกมันนี่บ่
เขาไปก็ไปไปมากับอัน
แล้วพ่อน้ำมันอย่างอ่อนน้ำบดทาน
อืม
กับอีเดือน
ไปทางสายห้องแรงบ่
หาแถวเก่านะ
มือมืออันนี้เขาเลาะทั้งเทิงเขาเลาะขึ้นเทิง มือว่านนี่เขาก็เลาะขึ้นเทิงคือกัน ครับเขาลงไปทางที่เขาก็เลาะขึ้นทางนั้นเขาก็ลงทางที่เขาก็เลาะขึ้นทางที่
ว่าปวดหัวเลย
นั่งมีเหล้าแล้วย่อโลกใช่ไหม
เจาะขึ้นทางเทิงบ่ยังมัน
ทางใดทางหน้าครับผู้แอบ่ได้ไปบ่บ่ดี
ใช่ เอา
อืม
มันเปิดดีเลยละยอดบ่
อืม พอมันสิมีอยู่
มันเป็นดินทราย
จักแลยังบ่แพ้คนเนาะ
อืม
น้องซิโน่ก็ลงมาหั่น
คนหลายเลย
ก็แล้วบาดใหญ่
แล้วก็ยังแถว
ทางเฮาเจอลูกคุกซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย ทำไมพ่อแกง
ใส่ทองทำก่อ
อืม
ทางเหนือพวก
หมดนะเติมเพื่อนฮัลโหล
เดี๋ยวขึ้นลงไปนะ
ไปหันแล้วลงไปหันก็บ่ได้ยังจักแดงเนาะ
แม่ แม่
ฮะ
มวนเช้าวันพุธวันเช้าไปอยู่หาหน่อไม้ก็อยากไปมาคือกัน
ป้า
เมื่อหน้าเห็นจะหักนะเอาหน่อไม้เนี่ยอันนี้
ไม่ใช่
เขามาในบ้านเขามาในป่า หักเอาในสีดินเขาเห็น
อืม
เมื่อใดเมื่อนี้
อืม
มือตัวเข้าไปอะมันจะ
ตอน
เบิ่งคลิปพอป่ะ
ก็ใส่เสื้อสีว่า พอแล้วใส่สูงตัวอัน
<laughs>
สูงตัวเก่าแหละต้องเอาไปเหมือนแหละ
อืมคลิปพอ อืมคลิปคะแนนมาจ้ะ อืมแม่นละคลิป แซ่บป่ะ
เป็นหน้าขาว
ฮะ พาไปดูดิ ฝนตก
แม่ไม่เรื่องมันกับเขา
อืม
ผู้บ่าวนะหัว
เสียยามเด้อ
เอาไปบอจอมเนาะ
เสียยามเด้อมาหลายแล้วกัน
ดีบุคนได้มา
ทำพ้องได้ผ่าเลย
พ่องยามเอื้อยเด้อ
ได้มากก็เสียค่าที่ก่อนแล้วเลยเนาะ
ไปนะคำพ่ออยู่บนที่เช้า
<laughs> ทำพ้อง
มันสิยามไผ
ค่าจอดรถเอามาก็เสียแล้ว
มันเจ้า มันเจ้า มันเจ้าเป็นเมียไอ้น้ำฮักกัน ฮักกับ หาเมียไหม
อืมเอาเมียใหม่มากันเขาเจ้าเป็นเมียใหม่
อืม <laughs> โอ้
กูจักผิดเนาะทำพ้อง
มามาซ่านี่คิดเก่งแท้เว้ย
อืม
ก็คิดถือไว้คักเนาะ
ล่าอะไรไปน้องเลย
สวัสดีพี่น้อง สมชื่อ
แซ่บบ่
สวัสดีป่ะลุง มาลุง
สมชื่อบักเชียงเมียงก็ดีเว้ย
แค่
ใต้เชียงเมียง คิดไว้คักเว้ย
อืม
ก็คิดด้วยนะ
เจ้าที่เด็กขี่โง่
ฮะ
เจ้าที่เด็กขี่โง่
แม่นบ่
หายาก
ตกข้างหน้าเขาอะไรนี่แหละ
เขาบอกนะเป็นตะแพงอยู่ แต่ความคิดดื้อนั่น
หับบ่ได้บ่
และพี่น้องเอ้ยตามภาษาเด็กๆคูบได้รู้จักโตวะมื้อนี้นะ
ใหญ่มากสิลูก
บอกไปลุงมึงดูลูก
จะม่วงอะแม่ ไอ้หนูตัวนี้น้อยตัวหนึ่งปล่อยจับ
มันเข่าหูดังบ่จักเคยจังจังดังบาดเลยเนาะ
ใช่
แล้วมันเขา นี่
เอออย่างนั้นบ่ เอาน้องหัวม่วนสบายดีเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณกับผู้หลายๆที่เข้ามารับชม
เขา เขาขี่ออกมาเพราะว่า แหลกเบิด